สวัสดีครับ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือน เป็นคำทำนายสำหรับดวง 12 นักษัตร หรือว่าดวงปีเกิดที่เข้าใจง่าย ดูได้ไม่ยาก เพราะทุกคนก็น่าจะทราบปีเกิดของตัวเองกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเกิดปีอะไร พ.ศ.ไหน เทียบเป็นปีนักษัตรได้นักษัตรอะไรกันบ้าง หรือใครที่ไม่ทราบจริงๆ ว่าตัวเองเกิดนักษัตรไหนกันแน่ ก็ส่งปีพ.ศ.ที่เกิดมาใต้คลิปนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ และสำหรับดวงประจำเดือนนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดปีชวด ซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปี ที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปเข้าสู่ศักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปับภายในวัน2วันนะครับ มันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นเสมอ อย่างต่ำก็ 2-3 เดือนล่วงหน้า ก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันปีใหม่นั่นเองครับ และเดือนกันยายนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่ เรามาดูกันว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะดีหรือร้ายอย่างไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างใน 3-4 เดือนที่เหลือจากนี้ เราไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน ต้องบอกว่าเป็นเดือนของจุดเปลี่ยนดวงที่สำคัญหลายด้านครับ เพราะเดือนนี้ดวงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง พลิกฟื้นจากจุดต่ำสุด ไปสู่จุดที่ดีขึ้น ทั้งในด้านของการเงิน โชคลาภ ความสำเร็จ จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปถึงปลายปีเลยทีเดียวครับ หากเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ดวงมีการสลับสับเปลี่ยนอยู่หลายรอบ บางเดือนก็ดีขึ้น บางเดือนก็แย่ สลับไปมาอยู่บ่อยครั้ง เป็นลักษณะที่ดวงยังไม่นิ่ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่สลับกันไปมา จะดีหน่อยก็ช่วงสงกรานต์ ช่วงเมษาพฤษภา ช่วงนี้หลายคนดวงดี มีโชค มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่พอเข้าเดือนมิถุนา ดวงก็เริ่มมีปัญหา เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ก็เรียกว่าดีก็ดีไม่สุดครับ พอมีอะไรดีๆเข้าหน่อย เดี๋ยวก็มีเรื่องตามมา ถ้าหากพื้นดวงดีหน่อย ก็อาจจะไม่เจออะไรแบบนี้ หรือว่าเจอแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันหนัก แต่ถ้าใครพื้นดวงไม่ค่อยดี มันจะเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดให้แย่ลงไปอีก ก็เป็นลักษณะดวงที่ผ่านมาครับ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นรอบของการพลิกฟื้นรอบใหม่ ที่จะส่งผลให้ดวงกลับมาดีขึ้นแบบต่อเนื่อง หมายความว่าดวงจากนี้มันจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่อง นับจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปครับ และจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นจนถึงสิ้นปี เรียกว่าดีแบบม้วนเดียวจบ เป็นดวงขาขึ้นแบบไม่มีตก ทิศทางจะดีขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดีที่จะทำให้หลายคนโล่งอก มีความหวัง เกิดมีสิ่งดีๆเข้ามา นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ และที่ดีเด่นเห็นชัดก่อนเพื่อนเลยก็คือดวงการเงินครับ ที่เดือนนี้ฉายแสงโดดเด่น กลับมามีพลังที่เข้มแข็ง ส่งผลถึงดวงชะตาอย่างชัดเจนในแง่ของความดีเด่นครับ หมายความว่าการเงินจะดีขึ้นนับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ เงินทองจากที่เคยสะดุดอัดอั้นมาแบบไม่สุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็เริ่มจะไหลมาเทมามากขึ้นมาจากหลายทิศทางด้วยกันครับ ทั้งที่เกิดจากการกระทำของคุณเองจากการงานจากการค้าธุรกิจการลงทุน ก็จะให้ผลดีขึ้น ได้เงินมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นครับ หยิบจับอะไรก็เป็นโชคดีได้เงินได้ทอง การลงทุนลงแรงไปไม่เสียเปล่า แต่จะได้คืนกลับมาหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป และจะดีต่อเนื่องแบบดีวันดีคืนในเดือนที่เหลือไปจนถึงปลายปีครับ รายได้เงินทองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกๆทาง เรียกว่ามีโชคเรื่องเงินดีเด่นทำอะไรก็ได้เงิน ลงทุนอะไรก็รุ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ เงินทองก็ไม่ได้ไปไหนเสียครับ ก็เรียกว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องอีก3เดือนที่เหลือ ฐานะการเงินจะเริ่มมั่นคงขึ้น มีเงินเข้ามาหมุนใช้จ่ายได้คล่องตัวไม่ค่อยขาดเงินไม่ขาดสน มาหมดทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็ก ปัญหาหนี้สินต่างๆจะคลี่คลายหมดไป มีทางออกทางแก้ที่ดี มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้มีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้ในปีนี้ครับ หรืออย่างช้าก็ไปปีหน้ามีโอกาสครับ ขึ้นอยู่กับปัญหาหนี้ของแต่ละคนด้วย หากไม่มีอะไรมากหนี้สินไม่มากเกินไป ก็มีโอกาสหมดหนี้หมดสินในเร็ววันนี้ครับ เพราะว่าดวงการเงินเริ่มฟื้นตัว ดวงดีขึ้น เงินทองจะมีเข้ามาดีช่วยให้ปัญหาเรื่องเงินต่างๆหมดไปในเร็ววันนี้ครับ ส่วนเรื่องเด่นอีกเรื่องที่ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจน ดีเด่นไม่แพ้กันเลยทีเดียวก็คือเรื่องโชคลาภความโชคดี เดือนนี้ดีเด่นไม่แพ้ใครทีเดียวครับ และดวงโชคลาภมันก็ยังสัมพันธ์กันดีกับดวงการเงินเรื่องเงินเรื่องทอง ก็หมายความว่านับจากเดือนนี้ดวงจะดีมีโชคบ่อยขึ้นครับ โดยเฉพาะโชคเรื่องเงินเรื่องทองดวงกำลังดีเด่นขึ้นแบบผิดหูผิดตา ได้สิ่งที่หวังมาอย่างเกินความคาดหมาย ความโชคดีตรงนี้จะครอบคลุมถึงด้านลาภลอยการเสี่ยงโชคถูกรางวัลต่างๆและยังรวมไปถึงการกระทำสิ่งต่างๆทั้งทำงานทำกิจการการลงทุนลงแรงก็จะให้ผลดีขึ้นครับ ทำมากได้มากยิ่งทำยิ่งได้เยอะ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ เรียกว่าดวงการเงินเปิดทาง ดวงโชคลาภหนุนนำ โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ อีก 3-4 เดือนที่เหลือก่อนสิ้นปีดวงดีแบบจัดเต็มครับ ทำอะไรก็เฮงปัง โชคดีมีชัยแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วนับจากจุดนี้ ใครคิดจะทำสิ่งใด ให้เร่งลงมือทำให้เต็มที่เลยครับ มีเวลาเหลือไม่เกิน4 เดือนนับจากเดือนนี้เป็นช่วงกอบโกยกำไรครับน้ำขึ้นให้รีบตัก เร่งขยันทำงานขยันหาเงินให้มากๆครับ ดวงอาจจะพลิกจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาก็ได้ใครจะรู้ครับ ถ้าดวงมันได้อะไรๆมันก็ดีไปหมดนะครับ ให้ตั้งความหวังเผื่อไว้เยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นใครที่อยากมีเงินล้านก็ตั้งเอาสัก10 ล้าน อยากร่ำรวยก็ตั้งว่าจะเอาสัก100 ล้านอะไรแบบนี้ครับ หวังเผื่อไว้หน่อย หรือว่าหวังจะปลดหนี้ภายในสิ้นปีนี้ อย่างช้าก็ไม่เกินภายใน1 ปี ตั้งเผื่อไว้หน่อยครับสุดท้ายทำได้ไม่ได้อย่างไร แต่ถ้าตั้งใจทำให้ถึงที่สุดมันก็ต้องดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น ก็สรุปเรื่องการเงินกับโชคลาภได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการหลุดพ้นจากความยากลำบาก จากปัญหาต่างๆเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สินกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นอย่างเด่นชัด เงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามา โชคลาภจะเกิดขึ้นหลายด้านครับโดยเฉพาะโชคเรื่องเงิน ดวงทั้งสองด้านนี้เปิดทางแล้วทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนในเรื่องการงานระยะนี้ดวงมันยังนิ่งๆไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับ เพราะดวงการงานจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คงจะภายในเดือนหน้าเป็นต้นไปครับ ซึ่งดวงลักษณะแบบนี้ก็ควรเน้นอยู่นิ่งๆทำงานทำกิจการเดิมที่ทำอยู่ต่อไป แต่ว่าตั้งใจทำให้มันดีขึ้น เป็นผลลัพธ์ที่ดีชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงสิ่งที่ทำอยู่เดิมให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความผิดพลาดความซ้ำซ้อนหาเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงมาเสริม หาคนเก่งๆมาช่วย หาความรู้ให้ตัวเองเพื่อที่จะมาทำให้กิจการงานได้ผลดียิ่งขึ้นครับ ระยะนี้จึงไม่ควรเปลี่ยนแปลงในงานหลักที่ทำอยู่ครับ แค่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็พอ ส่วนคนที่ตกงานรองานระยะนี้คุณอาจต้องเหนื่อยวิ่งสัมภาษณ์งานกันหลายที่หน่อยครับแต่ความชัดเจนมันก็ยังไม่ค่อยมี ก็ต้องรอผลกันต่อไปครับ คาดว่าเดือนหน้าไม่เกินจากนี้น่าจะมีข่าวดีครับมีงานมีการทำกันทุกคนครับ ส่วนคนที่เพิ่งลาออกมาทำงานส่วนตัวมาทำธุรกิจ ก็จะเป็นระยะที่ต้องหาความรู้เพิ่มขึ้นให้มากๆครับ เป็นช่วงของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เรื่องอุปสรรคมีแน่นอนครับ จะมากจะน้อยก็ว่ากันไป แต่ถ้าเราสู้ไม่ถอย ก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับ ฝากเตือนเรื่องการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ระยะนี้อาจจะเจอเรื่องหงุดหงิดกวนใจ เจอคนมากวนประสาทอยู่บ่อยๆนะครับ หรือเราเองก็เผลอไปพูดไม่เข้าหูคน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้ไว้หน่อยครับ เรื่องการสื่อสาร เรื่องคำพูด ก็ต้องไตร่ตรองให้ดีก่อน อย่าใจร้อนเกินไป หรือว่าหงุดหงิดมากเกินไป จะเป็นผลเสียกับตัวเอง สิ่งที่จะได้อาจไม่ได้ สิ่งที่สร้างมาอาจจะพังลง เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ก็ฝากเตือนครับ เพราะระยะนี้นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ไปทำอะไรใครเลย ก็อาจจะมีคนมาหาเรื่อง มากวนประสาทอยู่บ่อยๆ ก็ต้องควบคุมสติให้ดีครับ ปล่อยวาง อย่าไปถือสาหาความ เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ก็ฝากเตือนกันไว้เรื่องหนึ่งครับ ในระยะนี้